สวัสดีครับ อ่าตอนนี้เป็นคืน วันจันทร์ประมาณสามทุ่มกว่าแล้ว ผมมาขี่ รถเล่น ทดสอบ ไมค์บลูทูธตัวใหม่ครับไมค์ ดี เจ ไอ ไมค์มินิ ไม่แน่ใจเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันมีอะไรแทรกต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยด้วยเลย ก็ถือโอกาสมาทำคลิปรีวิว หลังจากที่ได้ใช้รถ Versys หกร้อยห้าสิบ มาประมาณ สี่ห้า เดือน นะครับ จะมาลองพูดถึงในแต่ละหัวข้อ นะ หัวข้อแรกที่ผมจะขอพูดถึงเลยก็น่าจะเป็นเรื่อง อัตราเร่ง อัตราเร่งของรถ Versys หกห้าศูนย์ เอ่อผม ผมใช้คำว่าผมโอเคผมประทับใจอัตราเร่ง อัตราเร่งในที่นี้ก็คืออัตราเร่งที่เราใช้ ตอนแซงหรือว่า ตอนเดินทางไกลนะครับถึงแม้ตัวผมเองจะไม่ได้เดินทางไกลบ่อย นะก็จะจะเป็นความประทับใจในการเร่งแซงแล้วกันครับ ในการขับรถในชีวิตประจำวันในกรุงเทพมหานครของผม นะยืนพื้นความเร็วที่ใช้ก็จะประมาณ แปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับจังหวะเร่งแซงนี่คือ หายห่วงนะครับแซงได้หายห่วงเลย นะอาจจะด้วยผมมาจากรถ เล็กมาก่อนหรือเปล่าไม่มั่นใจก่อนก่อนที่จะมาเป็น Versys หกห้าศูนย์ ตัวนี้ผมขับเป็น Honda Forza สามร้อย นะครับ เป็นตัวสามร้อย Gen สอง เนาะ ก่อนที่จะมีการปรับปรุงเครื่องเป็นสามห้าศูนย์นะครับ นะถ้าเทียบ เจ้า Forza กับตัวนี้ก็ถือว่าก็ต้องพอ พอใจอยู่แล้วครับความเร็วมัน อัตราเร่งคนละเรื่องเลยคันนี้ดีกว่ามากๆอยู่แล้ว นะครับ นะพูดถึง Forza ก็โฉมตัวพี่คันหน้านี้เลยครับ นะโฉมนี้เลยที่ผมใช้ขับมาห้าปี แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนมาเป็น Versys หกห้าศูนย์ คันนี้ได้ประมาณ สี่ห้า เดือน นะอัตราเร่งหายห่วงครับ เชื่อใจได้เลยรถคันนี้ นะหัวข้อต่อมาที่จะพูดถึงก็คงเป็นเรื่องของ ช่วงล่าง เนาะ อ๋อคาดหวังกับช่วงล่างของมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะ นะถึงแม้ จะเน้นทางดำเป็นหลัก นะแต่อุปสรรคอย่างหนึ่งในการขับรถในกรุงเทพมหานครก็คือ ครับพวกหลุมพวกบ่อ ที่เราเจอตามท้องถนนหรือคอท่อ นะ ย้อนไปถึง ตอนที่ได้ขับ Forza ใหม่ๆก็คาดหวังช่วงล่างมันเหมือนกันว่า นะเราจะสามารถลูดหลุม นะลูด ทางขรุขระต่างๆได้แต่ก็ ไม่เป็น อย่างที่เราคิด นะ พอมาเป็น Versys หกห้าศูนย์ ทำ ด้วยความที่มันเป็นรถที่ใหญ่กว่าโช้ค แกนโช้ค ที่ใหญ่กว่ามันก็ทำได้ดีกว่ารถพวกนั้นอยู่แล้วครับ ฉะนั้นช่วงล่างเดิมๆผมใช้คำว่าผมก็พอใจ นะใช้คำว่าพอใจก็สามารถลุย สามารถรูด พวกหลุมท่อพวกอะไรใน กรุงเทพมหานครได้แต่ก็ไม่ใช่ว่า อ่า โอ้ข้างหน้ามี อุบัติเหตุหรือเปล่า โอเคครับว่ากันต่อ นะแต่ช่วงล่างมันก็ไม่ได้ สามารถเอาไปโดด ทางดำได้อ่าผิดแก้ไขครับไม่สามารถเอาไปโหลดทางทางฝุ่นได้ นะดูอย่างอันนี้ผ่าน รางรถไฟผมว่าถ้าเป็นพวกรถเล็กก็สะเทือนระดับหนึ่งแหละ แต่พอเป็นเจ้า Versys ผมว่าผมพอใจ มันไม่ได้นิ่มไม่ได้ อ่าไม่ใช่ไม่สะเทือนเลยนะครับมันก็รับได้ในระดับ ระดับหนึ่ง นะคันนี้ก็เพิ่งมีการนำไปเซ็ตน้ำมันโช้คหน้ามาใหม่ เนาะผมว่าทำมาแล้วก็ดีกว่าตอนยังไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกัน นะครับแล้วก็วันนั้นที่ ร้านพี่เจ้าของร้าน ผมถามเขาแหละว่าเออถ้าให้แนะนำ อยากทำ โช้คหน้าโช้คหลังจะทำอะไรดี พี่เขาก็บอกว่าถ้าโช้คหน้าไม่ต้องเปลี่ยนทั้ง ทั้งเซ็ตก็ได้เพียงแต่แค่เรา เซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ พี่เขาก็ว่าก็น่าใช้ใช้ใช้ได้แล้ว นะส่วนโช้คหลังพี่เขาแนะนำให้ให้เปลี่ยน นะเปลี่ยนเป็นของ วาย เอส เอส อ่ารุ่นรุ่นชื่อรุ่นจำไม่ได้ ราคาก็หลักหมื่นก็ยัง ไม่ได้ไปเปลี่ยน ก็อยากลองดูเหมือนกันครับว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง นะพี่เขาก็การันตีว่าเปลี่ยนแล้วดีกว่า ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะ ก็เดี๋ยวรอเก็บ เงินแล้วก็ว่าจะไปลองเปลี่ยนดู นะครับสำหรับโช้คหลัง นะย้อนมาโช้ค โช้คเดิมๆของรถ ถ้าขับทางดำ ในกทม ไม่ได้เล่นโค้งอะไร เยอะแยะผมว่ามันก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปทำก็ได้นะครับ นะถ้าคนที่มาจาก รถเล็กๆเหมือนผม นะผมก็ใช้คำว่าขับได้ นะช่วงล่างขับได้ เรื่องต่อมาที่จะพูดถึงก็น่าจะเป็นเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน สำหรับในกรณีของผมผมใช้ขับ เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันขับอยู่ในกรุงเทพมหานครเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการขับ อยู่ในกรุงเทพมหานครแบบไปทำงาน ไปเช้าเย็นกลับบ้านระยะทาง ที่ใช้ก็ประมาณวันละ เอ่อ สี่สิบกิโล นะครับขับอยู่เส้น ทาวินทาวน์ห้วยขวาง ถนนวิภาวดีถนนดินแดงถนนพระรามเก้า นะครับขับก็ไม่ได้ขับเร็วก็ความเร็วก็ประมาณที่เห็นก็คือ เจ็ดสิบแปดสิบหรือหากถ้ามีช่วงถนนโล่ง ก็มีทำความเร็วบ้างครับนะประมาณร้อยไม่ไม่เกินนี้ นะแล้ว ตัวผมเองน้ำหนักตัวผมถ้ารวม รวมสัมภาระก็น่าจะประมาณแปดสิบกิโลแล้วก็รถคันนี้ติดปี๊บ ท้ายหนึ่งใบเป็นปี๊บขนาด ห้าสิบห้าลิตรแต่ผมไม่ได้ใส่ของอะไรนะใส่มี แค่เสื้อกันฝน นะเสื้อกันฝน ตัวเดียวน้ำหนักบรรทุกก็ไม่ได้เยอะอะไร อัตราการกินน้ำมันก็ผมทำได้อยู่ที่ ประมาณบวกลบยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ น้ำมันที่ใช้เป็น แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ขับได้ประมาณยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ผมคิดแล้วก็ปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันผมว่ายาง อ่ายางรถมีผลเหมือนกันถ้ายางอ่อน บางครั้งทำให้รถกินน้ำมันมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่ได้เติมยางเลย นะยางอ่อนอัตราการสิ้นเปลืองก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ถ้ายาง แรงดันยาง สมดุลนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะ อย่างหน้าไมล์ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ โอเคอัตราสิ้นเปลืองไปแล้วต่อไปก็ อ๋อเป็นความสบาย ในการขับขี่ นะครับด้วยความที่มันเป็นรถ ทรงทัวริงหนานั่งเนี่ยหลังตรงเลย ฉะนั้นเราไม่มีไม่เมื่อยแขนแน่รถนะฮะไม่เมื่อยแขนแน่นอนเพราะว่าองศาของเบาะไม่ได้ทำให้เรา โน้มตัวไปด้านหน้านะครับลองดูแขนผมเนี่ยขี่งอ งอแขนขี่หลังตรงสบายเลยนะครับแล้วก็เบาะ โหเบาะนิ่มเลย นะ อ๋อผมขี่ ทางไกลตั้งแต่ได้มาผมเคยขี่ไปแค่ครั้งเดียว ผมขี่จากกรุงเทพไปอรัญญประเทศระยะทางก็ไม่ได้ไกลมาก นะครับประมาณผมไม่ไม่ถึงสามร้อยกิโลเมตรนะ ก็แวะทุก แวะทุกชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก็เข้าปั๊มทีหนึ่ง ไม่ได้มีความเมื่อยล้าจากการนั่งเลยเบาะนี่โอเคเลย ได้มาผมว่าไม่จำเป็นต้องไป ทำอะไรเลย นะครับ นั่งสบาย นะความสะดวกสบายคือถ้านั่งสบายหลังตรง ไม่เมื่อยแขนไม่ปวดแขนนะครับ นะเพราะองศาของการนั่งไม่ได้ทำให้เรา กด ผมมาถูกเลนไหมเนี่ยผมจะกลับรถ โอเคน่าจะถูก นะแล้วก็เบาะมีความนิ่มสบาย นะความสะดวกสบายผมโอเคเลยดีมากคันนี้ ทัศนวิสัยในการขับขี่ โอเคนะอย่างที่บอกเมื่อกี้คือรถ มันสูงอะนะ มันสูงแล้วก็ เวลา ด้วยความที่รถมันสูงกระจกข้าง นะกระจกข้างมันก็ สูงตาม นะเพราะนั้นเวลาจังหวะที่ เรามุดรถติด นะจังหวะรถติด ผมว่าไปง่ายกว่าเจ้าฟอร์ซ่าที่ผมเคยขับอีก นะผมว่า ไปง่ายกว่าด้วยความที่มันสูงนั้นถ้าเรารถสองข้างซ้ายขวาเราเป็นรถยนต์ นะกระจกข้างกับแฮนด์ของเราจะสูงกว่า รถยนต์ นั้นทำให้ ไม่ยากเลยในการที่จะขี่ผ่านไปแต่ว่าถ้าเป็น จังหวะ นั้นด้านข้างของเราไม่ใช่รถยนต์มันดันเป็น รถ เอส ยู วี หรือรถตู้ อาจจะลำบากอย่าใช้คำว่าลำบากเลยผมว่าอาจจะได้ไปได้ช้าหน่อยเพราะอาจจะต้องมีจังหวะ การโยกอะไรนิดหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วผมจากที่ผมขี่ Forza คันคันเดิมผมนะ Forza สามร้อย ในตัวที่เป็นกระจก กระจกอ่า กระจกมองข้างที่ยาวๆด้านข้างอ่ะเวลาผมใช้ผมไม่เคยพับเลยนะ นะผมเปิดตลอด ผมว่า Forza ยังจะยังจะมุดยากกว่า Versys เลยจังหวะรถติดๆนะคงเป็นด้วยเหตุปัจจัยที่ ที่ได้พูดไปเมื่อตะกี้ก็คืออ่า Versys มันไปง่ายกว่าก็คงเป็นเพราะว่ากระจกข้างมันกับแฮนด์รถเรามันสูงกว่า นะเดี๋ยวผมจะจะลองดูเนี่ยเทียบข้าง รถรถแท็กซี่ด้านข้างนะลองดูเนี่ย ดูระยะห่าง ความสูงของแฮนด์กับกระจกข้างนะห่างกันเห็นเห็นนะไปได้สบาย นะ แต่ถ้าเป็นจังหวะนะอย่างทางซ้ายเป็น Fortuner มันก็จะพอดีพอดีกันอาจจะลำบากหน่อย นะครับ อ่า ต่อไปเรื่อง เรื่องอะไร อ๋อ เรื่องคู่เปรียบเทียบมาละกันนะ อ๋อ จริง เหตุผลที่อยากได้รถทรงทัวริงทั้งนั้นที่ไม่ได้ออกต่างจังหวัดเลยนะ ผมขับ เรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกรุงเทพ แต่เหตุผลที่ผมอยากได้รถทัวริงเพราะว่าผมเบื่อถนนในกรุงเทพมาก นะ เจอทั้งหลุมทั้งบ่อ เอ้ย เลยอยากจะได้รถที่มันสามารถ ขับ ไปได้แบบ สบายๆอ่ะ ก็เลยมองเป็นพวก รถทัวริง นะ สำหรับรถทัวริงใน rate ราคาเนี่ยนะ คือจริงๆตอนแรกอ่ะ ไอ้งบ สองแสน กว่าบาทเนี่ย มันก็ได้แค่ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย พูดถึงก่อนที่ Versys มันจะ drop ราคาลงมานะ ก่อนหน้านี้ Versys มันน่าจะ สามแสน กว่าบาท สามแสนสอง นะ ทำให้ตัวตัวเลือกตอนนั้นนะมันก็มีแค่ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ตัวตัวเดียว ที่ราคาพอจะไหว แต่พอ Versys มัน drop ราคาลงมาเหลือ สองแสน แพงกว่าหน่อยหนึ่ง ก็ทำให้มันกลายเป็นคู่เปรียบ กับ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ซึ่ง ผมว่าทุกคนเนี่ยที่สนใจรถ ทัวริง อ่า ประมาณ ห้าร้อย หกร้อย ซีซี นะ ก็ต้อง มีอยู่สองรุ่นที่ ต้องเอามาเปรียบกัน ผมก็สังเกตจากคำถามตามกลุ่มใน Facebook ก็จะจะพบคู่นี้ประจำ แน่นอนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่ เอาสองตัวนี้มาเป็นคู่เปรียบ ผมก็จะแนะนำว่า คุณต้องลองไปลองคร่อม ลองไป test ทั้งสองคัน เพราะว่าก่อนที่ผมจะตัดสินใจ นะซื้อเจ้า Versys ผมก็ไปลองวันเดียวกันเลยครับ ไปลอง test นะไปลอง test เจ้า Versys คันนี้ก่อนที่ศูนย์ ซึ่งตอนแรกเขาบอกว่าเครื่อง มันแรงมาก นะรู้สึกจะเป็นบล็อก เดียวกันกับ อี อาร์ หก เอ็น แต่ว่ามันมีการพัฒนาอะไรมาก็ไม่รู้แหละ นะแรงมากขี่ต้องผมเกรงมากเลย อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ผมขับ Forza มานะ ประสบการณ์ในการขับรถคลัตช์มีแต่ว่าไม่ได้ขับในชีวิตประจำวัน แล้วก็ ซี ซี รถมีคลาสสูงสุดที่ผมขับก็คือ สามร้อย นะ ซี บี อาร์ สามร้อย พอเขาบอกว่า หกห้าศูนย์ ของคาวามันแรงก็เกรงนะ ไปลอง test ดูก็เกรง แต่อย่างว่า นะเขาบอกก็ไม่เท่ากับเราไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะพอพอไปลองพิสูจน์แล้วก็ เรื่องความน่ากลัวของเครื่องยนต์มัน ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับผมว่าผมลองดูแล้วคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้ อะไรขนาดนั้น คิดว่าเอาอยู่ สิ่งที่ว้าวก็คือผม คือเรื่องของความนิ่งของ ช่วงล่างความความแน่นของเครื่องผมลองแล้วผมว้าว จริงๆแทบจะตัดสินใจไม่ไป test เอ็น เอ็กซ์ เลยกะว่าจะเอาคาวาเลยแต่ไม่ได้ เราต้องลองให้ครบนะผมก็วันเดียวกันออกจากศูนย์คาวาผมก็ไปลอง เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ที่ศูนย์ตรงเลียบด่วนเนาะผมว่า เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ขับง่ายกว่า รถดูเป็นมิตรกว่านะดูไม่ใช่ดูหรอกขับง่ายกว่า เครื่องนิ่มกว่า เลี้ยว control บังคับ ผมว่าง่ายกว่านะแต่สุดท้ายแล้วผมชอบความแน่นนะชอบอารมณ์ของ Versys มากกว่า ก็เลยตัดสินใจเอาเป็นเจ้า Versys มานะนะแต่สิ่งที่อย่าใช้ว่าสิ่งที่ด้อยเลย สิ่งที่ เอ็น เอ็กซ์ อาจจะดูเหนือกว่าก็เป็นเรื่องของอนอกจากที่มันขับง่ายแล้วนะผมว่าก็คืออ่าแน่นอนนะศูนย์มันเยอะกว่านะศูนย์คาวาในกรุงเทพผมเห็นก็น่าจะมีประมาณสองที่สามที่เนาะแต่ Honda ผมว่าก็น่าน่าจะเยอะกว่านะถ้านอกกรุงเทพต่อต่างจังหวัด Honda ก็น่าจะศูนย์บริการก็น่าจะเยอะกว่าแล้วก็เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันผมว่า Honda ผมก็อ่านมาจากในกลุ่มนะ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ก็น่าจะได้ ยี่สิบห้า โลลิตรไหม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก โลลิตร ก็เยอะเยอะกว่าเยอะกว่าหลายหลายเลยถ้าเทียบกับ Versys เอ่อแล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย จะมี Slipper Clutch นะมี Slipper Clutch มีกุญแจ Immobilizer ซึ่งทำไมผมไอ้มันพูดไอ้สองหัวข้อนี้เพราะว่าอันนี้คือหลังจากได้รถมาแล้วด้วยนะ ผมไลน์ไปถามเซลล์ก็ด้วยความคาใจสงสัยว่า Versys ห้าร้อย มันมี slipper clutch กับกุญแจมันเป็น immobilizer ไหม เซลล์ดันตอบว่ามีเป็น slipper clutch กับมีกุญแจเป็น immobilizer ซึ่งจริงๆสุดท้ายแล้วอ่ะข้อเท็จจริงคือมันไม่มีทั้งสองนะแต่ว่าก็ขับมาก็ชินแล้วมันก็ไม่ได้การที่ไม่มี slipper clutch ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับผมในการขับขี่นะเดี๋ยวเราแทรกนิดนึงกันเนี่ยถ้าทางโล่งๆผมว่าถ้าออกต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้หน้าไมล์ผมได้ประมาณยี่สิบสองโลลิตรนะถ้าใครใช้ขับต่างจังหวัดทางโล่งๆนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบสองนะนอกจากคุณจะซัดร้อยสามร้อยสี่ก็คงได้ประมาณยี่สิบนะโอเคเมื่อกี้พูดที่ที่พูดคาไว้คือตอนเปรียบคู่มวยใช่ไหมนั่นแหละครับก็เพราะว่าราคาไม่หนีกันหรอก เอ็น เอส ห้าร้อย กับ Versys พอๆกันนะเรื่องของแต่งก็มี ไม่น่าหนีกันนะ มันก็เป็นรถตลาดอะนะ จะ crash bar จะไฟสปอตไลท์ จะกล่องหลังอะไรมันหาง่ายไม่ต้องกังวลแล้วนะสุดสุดท้ายแล้วคืออยากให้ไปลองนะลอง ไปลองดูว่าคุณชอบอารมณ์แบบไหนนะถ้าคุณชอบแน่นๆดุๆก็อาจจะต้องมาเป็นทาง Versys ถ้าใครอยากได้รถเป็นมิตรนะก็อาจจะต้องเป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย แต่ตอนนี้ผมเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อกับคำว่าคำว่าไม่จบนะคงเข้าใจน่าน่าจะเข้าใจนะบอกอุ๊ยออกหกร้อยเดี๋ยวก็ไม่จบเดี๋ยวก็ต้องไปพันอะไรอย่างนี้ตอนแรกไม่เชื่อหรอกมันจะไม่จบยังไงก็ขับก็พอแล้วพอตอนนี้ผมว่าก็น่าจะไม่จบจริงๆเพราะขนาดขับมาได้ไม่นาน สี่ห้า เดือนยังจะอยากเปลี่ยนรถเลย <laughs> ยังอยากจะได้รถที่ สี่สี่ มากขึ้นนะแต่ด้วยห้วงราคาระหว่างรถคลาสหกร้อยแล้วข้ามไปแปดร้อย เก้าร้อยหรือพันเนี่ยราคาก็ค่อนข้างโดดนะจริงอย่างที่ผมบอกผมอยากได้รถที่มันเอ่อช่วงล่างลูดได้ลุยได้เลยก็เลยตอนนี้แอบมองเป็น Suzuki V-Strom แปดร้อย ดี อี นะแต่ราคาโอ้ครึ่งครึ่งกับคันนี้เลยนะ V-Strom แปดร้อย ดี อี ก็น่าจะสี่แสนกว่าเนาะอืมแต่รถอยากลองเทสรถน่าจะดีนะรถประกอบนอกแล้วก็ช่วงล่างคิดว่าน่าจะรูดจะลุยได้ดีกว่า Versys เพราะ Versys เน้นเป็นทางดำนะโอเคอ๋อหัวข้อที่คิดมาก็น่าจะครบแล้วเนาะทวนกันเรื่องอัตราเร่งอ่าผมว่าผมก็ใช้คำว่าผมพอใจแล้วกันนะออกมาต่างจังหวัดยืนพื้นร้อยสามสบายนะนะครับเคยขี่ตามรถรุ่นน้องอ่าเขายืนไว้พื้นร้อยสามแล้วก็ตามได้นะช่วงล่างโอเคขี่ขี่เดิมๆได้ถ้ามีงบก็ทำครับผมว่าทำแล้วมันดีกว่าเดิมแน่นอนแต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำแล้วมันจะขี่ไม่ได้เลยขี่ได้ครับอ่าเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแรกๆก็รับไม่ได้เนาะเคยขับ Forza ที่สามสิบโลลิตรพอเปลี่ยนมา Versys เหลือยี่สิบตอนแรกก็ตกใจนะแต่พอขับไปเรื่อยๆก็เข้าใจรถนะน้ำอ่าซีซีเยอะกว่านะอัตราเร่งก็ดีกว่าก็ย่อมกิน กินน้ำมันมากกว่าเป็นธรรมดา นะความสะดวกสบายดีเลยทัศนวิสัย นะครับเบาะนุ่มนั่งนุ่ม นะการขับขี่ในเมือง ลองดูคลิปอื่นๆของผมนะ ไปได้แน่นอน นะถ้ารถเล็กไปได้เราไปได้ครับยกเว้นจังหวะแบบเลี้ยว ทับหน้ารถอ่ะคือซอกแซก ตัดเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาเนี่ยอาจจะ เหนื่อยหน่อยนะถ้าวิ่งตรงๆ หลบซ้ายหลบขวากระจกรถซ้ายขวาไปได้แน่นอน นะครับ เรื่องความคุ้มค่าผมว่าคุ้มนะ ค่าตัวตอนนี้ ผมว่าคุ้มเลย โอเค น่าจะหมดแล้วแหละหัวข้อที่เตรียมมา ไม่เป็นไร นะครับ มีปัญหาตรงไหนออยากสอบถามก็ พิมพ์ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ นะผมจะตอบให้แน่นอน นะก็วันนี้ขอขอบคุณมากที่ รับชมคลิปที่ผมทำไว้นะครับ อยากให้ทำคลิปแบบไหน สงสัยอะไร คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ